ณ เมืองใหญ่นามว่าจักขินนคร เมืองที่มีผู้คนมากหน้าหลายตา เมืองที่อุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งสวยงาม พร้อมผู้ปกครองเมืองที่ปกครองด้วยทศพิธราชธรรม นามว่าท้าวจักขิน แต่ทว่าชาวเมืองจักขินนครมีเคราะห์กรรมหนัก
องค์เหนือหัวพระเจ้าค่ะ ตอนนี้เมืองหน้าด่านของเราถูกทำลายด้วยฤทธิ์ของพญาเหยี่ยวแล้ว อีกไม่นานพญาเหยี่ยวคงจะเข้ามาทำลายล้างเมืองหลวงของเรา งั้นข้าคงไม่มีทางเลือก พวกเจ้าจงไปสั่งท่านแม่ทัพ ให้อพยพผู้คนออกจากนครจักขินให้เร็วที่สุด ก่อนที่จะไม่มีสิ่งมีชีวิตใดเหลือบนผืนแผ่นดินจักขินแห่งนี้ พวกเจ้าจงไปบอกห้องเครื่องว่าให้ใส่ยานอนหลับในอาหารของลูกของข้าทั้งสอง โดยหลังลูกของข้าทั้งสองหลับแล้ว ให้นำลูกชโลทรไปขังไว้ในตำหนักใต้ดิน และนำลูกปทุมมาของข้าไว้ในกลอง ส่วนพวกเจ้าถ้าอยากจะหนีก็ให้รีบหนีเร็วที่สุด ส่วนตัวข้านั้นจะอยู่ตายอยู่ที่นี่ดีกว่า พวกข้าพุทธเจ้าไม่หนีหรอกพระเจ้าค่ะ จะอยู่ตายกับพระองค์ที่นี่ ข้าพุทธเจ้าทูลลาพระเจ้าค่ะ
โอ้ย นี่ข้าอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เฮ้ย ข้าจำได้ว่าครั้งล่าสุดข้าเพิ่งได้กินมะม่วงน้ำปลาหวานของที่พ่อส่งมาให้อยู่เลย นี่มันคือธนูคู่บ้านคู่เมืองกับกระทะคู่บ้านคู่เมืองนี่ ในกล่องมีของมากมายยิ่งนัก มีจดหมายด้วย ข้าต้องเปิดอ่านหน่อยแล้วล่ะ
หากลูกได้อ่านจดหมายนี้ พ่อคงไม่ได้อยู่กับลูกแล้ว ตอนนี้จักขินนครได้พบเจอกับเคราะห์ร้ายกรรมซัด พ่อขอให้ลูกหาผู้ที่มีฤทธิ์มาช่วยปราบเหยี่ยวร้ายออกไปจากจักขินนคร พ่อขออวยพรให้ลูกทำได้สำเร็จ และเดินไปในเส้นทางที่ราบเรียบเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก โชคดีนะลูก ส่วนพี่สาวของเจ้าปทุมมา ตอนนี้อยู่ในกลองแถวตำหนักท้ายวัง พ่อขอให้ลูกไปช่วยพี่สาวของเจ้า เนื่องจากพ่อไม่สามารถให้พวกเจ้าอยู่ในตำแหน่งเดียวกันได้ ขอให้เจ้าโชคดีกันนะลูกทั้งสองของพ่อ
โถเสด็จพ่อ ไม่น่าเลย ลูกจะตั้งใจกอบกู้บ้านกอบกู้เมืองให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้ง นี่กุญแจ ข้าจะออกไปเพื่อตามหาผู้ที่มีฤทธิ์เดชอย่างแน่นอน มาถึงสักที ที่นี่สินะที่เสด็จพ่อบอกว่านำพี่ปทุมมาไว้ แต่ทำไมเดี๋ยว กลองถูกฉีกขาด แล้วพี่ปทุมมาอยู่ไหน หรือว่าจะมีคนนำเอาพี่ปทุมมาไปไว้ไหน พี่ปทุมมา ได้ยินข้าไหมพี่ปทุมมา ได้ยินข้าหรือเปล่า ฮัลโหล ตายแล้ว พี่ปทุมมาไปไหน หรือว่าจะถูกเจ้านกแย้งจับกินเข้าไปแล้วอ่ะ โอ้ไม่น่าเลย แต่คงไม่น่าใช่ เพราะว่าถ้านกแร้งจับกินแล้วจริงๆ กลองมันต้องถูกฉีกขาดเป็น 3-4 ท่อน แสดงว่าต้องมีคนช่วยพี่ปทุมมาออกไป ถ้างั้นข้าคงจะต้องออกไปตามหาผู้ที่มีฤทธิ์เดชเพื่อมาช่วยนครจักขิน มันถึงเวลาที่ข้าต้องออกเดินทางแล้วสินะ ลาก่อนนะจักขินนคร นี่สะพานนำข้ามาที่นครไหนกันเนี่ย แต่ใหญ่โตสวยงามมาก นี่พี่ทหารที่นี่นครไหนกันหรือ
ที่นี่นครจันทรามาศ
ขอบคุณขอรับ โห นครจันทรามาศที่สวยงามจริงๆเลย ข้าลองดูแต่ตลาดนี้ดีกว่า
โอ้ยของขายไม่ดีเลยโอ้โหไม่ขายแล้ว เอาอะไรไหมจ๊ะ แกได้ยินข่าวลือเรื่องของตี้หรือเปล่า โอ้ยมันตกกระป๋องไปนานแล้วฉันได้ยินแต่ของเจดอ่ะ
โห ตลาดนี่ใหญ่ชะมัด
พี่ศักดิ์จำได้ไหมตอนหนอนทรายมาครั้งที่แล้ว จำได้สิ เมืองแทบถล่ม แล้วพี่จะหนีออกจากนครนี้ไหม หนีอะไรกัน ต้องอยู่รับใช้พระนางมารตีจนสู้จนเลือดขาดดิ้น
พี่ทหารที่นี่มีหนอนทรายด้วยเหรอ ไหนอาข้าไม่เห็นเลย
เรื่องหนอนทรายเอาไว้ก่อน ข้ารู้สึกเหมือนตอนนี้พายุทรายกำลังมา เจ้าจงรีบไปหลบที่โรงแรมก่อนเถอะ
โห มาถึงสักที เป็นอย่างที่พี่ทหารบอกจริงด้วยพายุทรายเข้าจริงๆ
พระนางมารตีเพคะ พระนางมารตี ตอนนี้มีหนอนยักษ์มันบุกมาแล้วเพคะ แล้วพระนางจะทรงทำอย่างไรต่อดีเพคะ
พวกเจ้าจงไปบอกทหารว่า ข้าสั่งให้ไปปกป้องและดูแลชาวบ้านก่อนเป็นอันดับแรก เนื่องจากชาวบ้านสำคัญที่สุด หนอนยักษ์มาครั้งนี้เราต้องรอด จันทรานครต้องไม่เป็นไร
เพคะ
ตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง
หนอนทรายหายไปแล้วเพคะ
ข้าคงจะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้ว พวกเจ้าจงไปบอกทหารว่าให้ป่าวประกาศตามหาผู้ที่จะมาปราบหนอนทราย โดยผู้ใดที่สามารถฆ่าหนอนทรายตัวนั้นได้ ข้าจะตอบแทนรางวัลให้อย่างงาม